ดาราหนุ่มหึงแรงโมโหหนักไม่ชอบให้ภรรยาแต่งตัวโชว์แซ่บ ขึ้นแท่นบ่าวสาวป้ายแดงไปหมาดหมาดสำหรับโกตี๋อารามบอยและภรรยาสาวกวางสุภัค ล่าสุดควงแขนกันมาเปิดใจที่แรกหลังสละโสดพร้อมเล่าวีรกรรมหึงแรง กับเหตุการณ์ที่เคยทำให้ทั้งคู่เกือบเลิกกันผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ คู่นี้เขารักกันมากแต่งานพี่โกเยอะไม่ค่อยได้เจอกันแต่เทคโนโลยีมันทำให้เห็นกันตลอด ด้วยกล้องวงจรปิดโกตีบางคนถามโกไม่ค่อยเจอกวางเลยไม่คิดถึงเหรอไอเราคิดถึงแต่เขาไม่คิดถึงเราหรอก เพราะว่าเขาเปิดหน้าจอมาก็เห็นแล้วกล้องวงจรปิดที่สวนแคนตัสมีสิบแปดตัวทุกซอกทุกมุม ไม่เข้าใจว่าซอกห้องน้ำจะติดทำไมคุยโทรศัพท์ตรงไหนพูดอะไรได้ยินหมดเหมือนมีเจ้าที่ เจ้าทางสิงสถิตอยู่ตลอดเวลาตกลงนี่สวนสนุกหรือคุก กวางนั่งดูทั้งวันจริงๆเหรอ กวางมันไม่ขนาดนั้นสมมุติถ้ากวางไปต่างประเทศก็จะกดดูตอนนี้กี่โมงทำอะไรอยู่ไหน ดูกล้องย้อนหลังก็ดูกวางถ้าผ่านไป สองถึงสาม วันมันมีถ้าช่วงไปเที่ยวกดย้อนดูบ้างโอเคไม่มีอะไร เคยเกมไหมโกตีไม่มีเราสบายใจมากเลยอย่างน้อยคุยกับใครพูดกับใครพูดได้เต็มที่ เพราะคุณได้ยินอยู่แล้วอย่างทีมงานโทรไปคุยเนี่ยพี่โกเรื่องนี้พี่กวางรู้ไหมตอนนี้มันรู้แล้วเพราะมันก็ฟังอยู่ กวางขี้หึงหรือโกขี้หึงโกตีหนูขี้หึงกวางกวางห่วงโกตีถามว่าหึงไหมบางทีนางออกกำลังกายพอรู้ว่าเป็นเจ้าสาวก็จะต้องออกกำลังกาย เก็บตัวอยู่บ้านหนึ่งเดือนไม่ออกไปโดนแสงแดดเพื่อให้ตัวเองขาวไปเข้าสปา ไม่ได้หนูแต่งงานครั้งหนึ่งในชีวิตหนูต้องโอเคตามสบาย ออกกำลังกายชุดแดงเพื่ออะไรโชว์ของหรือไงพอลงไอจีปุ๊บหนูถามเลยเพื่ออะไรโชว์ของเหรอ กวางพอลงไปแป๊บเดียวประมาณสิบห้าวิเด้งมาเลย เราลบไหมกวางไม่ต้องโกตีขอไงสัญญานะว่าคราวหน้าจะไม่ลงเออขอให้ครั้งนี้เป็นรูปสุดท้าย ถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องคุยกันเพื่ออะไรเนี่ยทะเลาะเลยไหมโกตีทะเลาะกวางเขาเป็นคนหัวโบราณมากแค่เห็นนิดเดียวไปทะเลเขาใส่บิกินี่ได้ไหม กวางไม่เลยโกตีไม่ได้ขี้หึงหวงของของเราจะให้คนอื่นดูทำไมเพื่ออะไร ถ้าไปอยู่พูลวิลล่าใส่บิกินี่กับพี่สองคนไม่ได้ให้ใครดูไม่ถ่ายรูป โกตีไม่ได้ไม่เคยอาบน้ำด้วยกันโกมันโบราณจริงกวางโบราณมากเหมือนกวางคุยกับรุ่นอาต่อยตลอดเวลาตอนเจอแรกแรกไม่คิดว่าจะขนาดนี้แรกแรกอึดอัด แต่ทุกวันนี้เวลาจะซื้อชุดอะไรก็ได้แค่ประมาณนี้จะมาบิกินี่อย่างนู้นอย่างนี้ไม่ชอบ โกตีชุดเจ้าสาวนี่หนักเลยหนูไม่ได้ตัดชุดนะปี้เดี๋ยวปี้มางานหน่อยนะมาที่ร้านหน่อยไปทำไม ชุดเจ้าสาวไม่ได้ตัดชุดมีสูตรแล้วแต่ไม่อยากทะเลาะไปก็ไปไปถึงห้านาทีชุดนี้โอเคไหมไม่โอเค ชุดนี้โอเคไหมไม่โอเคชุดนี้โอเคไหมโอเคขับรถกลับห้านาทีเพื่อไปสกรีนชุด